เปรี้ยวปากดิท่านผู้ชม นี่นะครับ อร่อยเฉย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องหมิงวิถีชนบทนะครับผม ตอนนี้ก็ผมกำลังจะมาสอนเพื่อนๆดักกุ้งนะครับ ถังที่ดักกุ้งนะครับ ขวดน้ำโค้กแบบนี้นะครับ เราจะตัดกึ่งกลางนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆดักกุ้งนะ ไอ้ขวดน้ำโค้กนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเย็นนี้ผมจะพาทุกคนไปดักด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะครับผม
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับไอ้ลูกที่สองลูกที่เสียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการเจาะนะฮะ นี่นะครับผมก่อไฟอยู่นะครับ เจาะรูแบบนี้นะครับผม นี่ฮะสวยไหมครับรูจะเป็นรูเป็นรูนะครับตรงก้นก็จะห้ารูนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงขึ้นมาใช่ไหมน้ำมันจะขังตรงตูดนะฮะให้มันน้ำมันย้อยลงไวๆนะ
อันนี้ก็เจาะรูร้อยเชือกนะครับทุกคน นี่นะครับรูร้อยเชือกมันจะใหญ่หน่อยโอเคตอนนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีร้อยเชือกนะครับ ร้อยเชือกก็จะเป็นเชือกฟางอย่างนี้นะครับ ที่รูเมื่อกี้นะที่ผมเจาะไว้นะครับ เออนี่ก็คือผมทำการร้อยให้ดูนะ จะร้อยแบบนี้นะครับ เรามัดให้มันแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ เชือกก็จะยาวประมาณ อ่า แบบหมุนสักสิบรอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะครับ สักสิบรอบก็พอนะครับ
นี่นะครับ แบบนี้นะครับ หัวอาหารนี่นะครับหัวอาหารจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนหัวอาหารนะครับ พาลีนะครับ จะตัดเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกนะครับ นี่นะครับใส่หัวอาหารตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เชือกประมาณนี้นะครับ ตรงก้นจะไม่สวยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกนะครับจะตัดออกตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ
ต้นตอนนี้ผมถึงหมายแล้วนะครับ ที่ดักกุ้งก็ผมทำให้ดูแล้วเนาะวันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับจะเป็นกระสอบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนู่นเลยนะครับหมายดักกุ้งนะ
เลยผมผมจะโยนลงตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับนี่นะครับวิธีดึงเชือกออก จะประมาณนี้นะครับทุกคน น้ำเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้นะ สายก็เราจะมัดอย่างนี้นะครับเชือกไม่ให้มันหวานนะนี่นะครับเราจะมัดอย่างนี้นะครับเวลาดึงเราก็จะดึงจากข้างนอกเลยนะ ไป เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทำตามได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับดักไปแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะโยนลงแบบนี้ครับเหลือสองลูกสุดท้ายนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ตอนนี้บรรยากาศเช้าแล้วนะครับผม ผมจะมาดูที่ดักกุ้งไว้เมื่อวานนะ เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับ ลุ้นกันเลยนะครับ ก่อนจะรู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับ ให้ผมกดไลค์ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ไป โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับ ลูกปลา แล้วก็กุ้งด้วยนะครับ ทุกคน กุ้งได้อยู่นะครับ นี่นะครับ กุ้งก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ครับ นี่นะครับ โอ้โห ได้อยู่นะครับ แต่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมก็เลยตายนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ไปดูลูกต่อไปครับ
ลูกที่สองนะครับทุกคน อุ้ย อุ้ยลูกปลานิล นี่นะครับลูกปลานิลนะฮะ นี่นะครับที่ผมบอกนะครับ ดูดิครับกุ้งเข้าโคตรเยอะเลยครับทุกคน ดูดิ เออมีปูด้วยเอ้า มีปูด้วยทุกคนผมบอกแล้วนะครับสานี้สาปลานิลนะครับนี่นะครับปูเอ้ยนี่นะครับกุ้ง นี่นะครับ ใส่ลูกปลาเข้าไปตัวนึง นี่นะครับนี่นะครับ
ไม้ก่อนนะครับ โอเคนะครับวันนี้ซากกุ้งเต้นนะครับ จะซากกุ้งเต้นให้ดูนะครับภาคเหนือนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ตอนเช้านะครับ นี่นะครับลูกที่สองนะครับ นะฮะ เอาวิธีของผมเนี่ยไปใช้ได้นะครับต่างจังหวัด อาหารก็ที่ผมบอกนะครับอาหารอาหารปลาดุกนะครับ หัวอาหารปลาดุก แล้วก็พาลีนะฮะ แต่แต่บางคนก็เขาใส่มะพร้าวนะครับ มะพร้าวคั่วมะพร้าวแล้วก็ไม่ก็กะปินะครับ แต่ของผมไม่นะครับของผมไม่ใส่หัวอาหารนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ อยู่ที่บ้าน ทำได้นะครับ เพราะว่า อยู่ไปวันๆอ่ะมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็เลยหาทำแบบนี้ดีกว่านะครับมีประโยชน์ต่อครอบครัวนะครับ เพราะว่าเราจะทอดก็ได้เราจะคั่วก็ได้แล้วแต่เราจะแกงก็ได้ครับแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ใส่แกงอะไรก็ได้นะครับ กุ้งฝอยนะครับ โอเคเป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้มีประโยชน์ไหมครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรนะครับทำตามได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไรเยอะนะครับ เราแค่ซื้อหัวอาหาร ขวด ขวดน้ำโค้กก็เวลาที่เรากินใช่ไหมครับเราอย่าไปทิ้งหรือเอาไปขายนะครับเอามาทำเป็นประโยชน์ดักกุ้งได้นะครับ แบบนี้เลยครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ที่บ้านของผมแล้วนะครับคือผมก็จะให้ดูนะครับ กุ้งที่เราไปดักเมื่อกี้นะครับเราจะทำการมาเทใส่ในกระมังนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับทุกคนกุ้งนะครับ นำวิธีนี้ไปใช้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับ ใช้เป็นถาวรเลยนะครับตลอดกาลนะครับ เพราะว่าน้ำน้อยลงเราก็ดักกุ้งได้น้ำเยอะเราก็ดักได้นะครับแต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าน้ำเยอะใช่ไหมครับมันจะตายแค่นั้นเอง นี่นะครับ ผมก็จะเทแบบนี้นะครับ นี่ฮะ กุ้งปูหอยนะ นี่นะครับลูกต่อไปนะ ถ้าตายก็ไอตัวที่ตายนะฮะเราจะ เอามาทอดนะครับใส่แป้งนะครับ แล้วก็เราจะทอดแบบปูนะครับเพราะเรารับรับประทานได้ทุกอย่างนะเพราะว่าปูนี่ก็ตัวเล็กนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับดักได้หมดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมสอนไปนะครับ อย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับคนที่มีไร่มีนามีสระนะสระน้ำอะครับ ขึ้นอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับบางบางสถานการณ์ก็จะไม่มีแบบนี้นะครับเพราะว่ามีสระก็จริงนะครับแต่ถ้ามีปลาเยอะ ปลามันก็จะกินกุ้งนะครับก็เลยจะไม่มีกุ้งแบบ บ้านผมนะ
นี่นะครับ ลูกนี้คือไม่ตายนะครับลูกนี้คือจะไม่มีตายด้วยนะครับ ถ้าลูกไม่ตายนี่คือเราจะมาซ่ากุ้งกุ้งเต้นนะ เคยเห็นกุ้งเต้นไหมครับโยกโยกโยกอะไรประมาณนี้ครับ ลูกนี้มีทั้งตายและไม่ตายนะครับทั้งเป็นๆด้วยนะ
นี่นะครับลูกสีเขียวนะครับ บ้านผมเรียกสีน้ำเงินนะ โอเคตอนนี้ผมก็จะทำการมาปรุงเครื่องแล้วนะครับนี่นะกุ้งเต้นนะ ตะไคร้ สะระแหน่ พริกขี้หนูนะครับ แล้วเราจะบีบมะนาวเข้าไปนะครับ
เปรี้ยวปาก
โอเค <laughs> เปรี้ยวปากดิท่านผู้ชม นี่นะครับ สูตรภาคเหนือนะครับ ภาคอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่ทราบนะ มาลองชิมกันนะฮะ อร่อยเฉย เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ มาที่ว่าเร็วอย่าต้องเพลาเพราะต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ